ครับ พามาชมที่แปลงหญ้านะครับแปลงปล่อย
ครับมัน ไม่แปลงยากครับมันก็พังเจาะลวดครับอีที่เราเคยถ่ายทำกันไว้เมื่อรอบที่แล้วนั่นนะ
แปลงปล่อย ครับ
มันป่นแล้วล่ะป่นเหลือแต่ดินแล้วมัน
ครับ
ปีนี้มันแล้งจัดครับทุกทีงัวไม่ไม่ไม่ถึงมาตรงจุดนี้หรอก
ครับ
ทีนี้มันก็หนีไม่ออกเนาะเนี่ยเราก็เดินไกลหน่อยแต่พอเรามาอยู่อยู่เนี่ยมันก็เนี่ย มันก็จะดูดีเยอะเลยนะครับเนี่ยมันมีผักบุ้งมั่งหญ้าแพรกมั่ง
ครับ
นะครับที่มันทุกๆอยู่มันก็ ก็อิ่มครับเนี่ยผมก็กะล็อกนี้ก็จบแล้วล่ะคงถึงเมษาเลยเนี่ยมีนาเมษาก็กลับไปนู่นได้แล้วฝนเพิ่งได้ครั้งเดียว
ครับ
นะครับทีนี้ก็ดูเรื่องงัวเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นงัวที่ตกค้างสองตัวเมื่อเที่ยวที่แล้วที่เคยมาดู
อ๋อครับ
รอบรอบหน้าจะไม่ได้ผสมแล้วครับมันมันเป็นแล้วล่ะ รอบนี้ผมผสมแล้วเป็นรอบแรกผมเว้น
ครับ
เดี๋ยวรอบนี้ผมก็ผสม นะครับเนี่ยรอบนี้ก็
ก็ รอติดตามนะครับสาวท้องแรก
ครับว่า งัวสาวท้องแรกเลยครับ ก็อย่างที่เคยบอกนะครับที่บอกอยู่ในคลิปว่า มันขายไม่ได้ทีนี้พอผสมก็ไปเป็นงัวท้องแล้วครับก็ปรับราคาเป็นสิบแปดหมื่น
วัวท้องก็ยังขายอยู่
ครับก็นี่นะครับก็จะขายอย่างที่บอกนะครับจะสักประมาณห้าแม่นะครับ
นะครับ ยังไงก็ต้องเอาออกนะครับห้าแม่
ครับครับเพื่อเพื่อที่จะลดก็ไม่ได้ขายมาก
ครับ
อันนี้ถ้าถ้ามันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ถ้าว่ามันขายได้ก็ขายถ้ามันขายไม่ได้มันก็อยู่ไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
อย่างนี้ก็มันมีอีกตัวตัวสีเทานู่นอยู่นู่นนะชุดเนี้ย ทีนี้มันก็มีงัวตกค้างอยู่เนี่ยแค่สองตัวนะครับที่ของปีที่แล้ว
ครับรุ่นที่แล้ว
ครับนอกนั้นก็จะเป็นงัวท้องอย่างที่บอก ทีนี้งัวท้องมันก็แตกต่างเนาะ
ครับ
เจ็ดแปดปีสิบปีก็ว่ากันไปก็แล้วแต่
ครับ
ผมถึงบอกว่าคุณเลือกเอา นะเราไม่ไม่คัดอีกตัวนั้นขายตัวนี้ขายตัวนี้ไม่ขายไม่หรอกอันเนี้ยคุณเลือกเอาผมก็จะให้เลือกเอาอย่างนี้นะ
ฮะ เดี๋ยวหาว่าคัดตัวดีไม่ดีขาย
ครับ จะมีที่ไม่ขายก็คือถ้างัวย้ายกลับไปบ้านมันมันประมาณเจ็ดเดือนแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยผมจะไม่ขายแล้วเจ็ดแปดเดือนแล้วผมถึงเอาไปบ้านอย่างเงี้ย
ครับ ใกล้คลอดแล้ว
ครับอย่างนั้นก็จะไม่ขายแล้วครับถ้าถ้าผมเอาก็พวกนี้ที่เอามาลงก็บอกขายตั้งแต่ก่อนนู้นก็มันออกลูกมาก็วนกันไปอยู่อย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับก็จะไม่ได้ขายเท่านั้นนะครับส่วนถ้าเอามาปล่อยแปลงอยู่อย่างนี้ก็ขายทุกตัวให้เลือกเอา
ครับ
ก็จะประมาณนั้น เราเดินตัดนี่เลยไหมเดี๋ยวไปได้ไปดูลูกงัว
ได้ครับ
มันกำลังนิ่งๆแล้วเราถึงวกมาอย่างนี้ก็ได้มั้งเราเดินไปดูลูกงัว
ได้ครับ
เพราะว่า นี่มันมีตัวที่เขาจองไว้อยู่ลูกคาลูเขาก็จะได้
ได้เห็นนะครับ
ครับเจ้าของเขาก็จะได้ดูเขาด้วย
นี่นะครับ
ลูกงัวตัวเมียที่นี่รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ห้าตัว
ครับ
ที่ที่ไม่ได้ติดจองมันมี ลูกคารูตัวเดียวครับที่จอง
ที่อยู่นี่นะครับ
ครับครับที่อยู่เนี้ย นอกนั้นก็ไม่มีเพราะว่าที่จองก็เอาเข้าไปแล้ว
ตัวนู้นหรือเปล่าครับอาจารย์ลูกคารู
ครับครับดูแหละคิ้วขาวๆนั่นแหละครับนั่นแหละครับ
<laughs> นี่เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน
เขาก็โตอยู่
อ๋อ ตัวนี้อีกตัวที่ตกค้าง
ครับครับที่ตกค้างคู่กับตัวแดงเมื่อกี้ครับนี่ตัวนี้ยังไม่ไม่เป็นสัตว์
ครับ
อย่างนี้ถ้าเกิดยังไม่เป็นสัตว์อย่างเงี้ยผมก็ขายสิบห้าหมื่นอย่างนี้ได้ครับแต่ถ้าเป็นสัตว์ผมผสมแล้วผมก็เอาสิบแปดหมื่น
ครับ
ก็อย่างนี้นะครับก็ท่านก็เลือกเอา นะครับหรือถ้าจะมาจองเล็กๆอย่างนี้ก็สิบห้าหมื่นเหมือนกันก็แล้วแต่
แล้วแต่ชอบนะครับ
ครับแล้วแต่แต่เล็กๆนี่จะมีโชโชอยู่ก็ลูกไอ เอส เอ็ม แปดศูนย์หก สองตัว นะ
ตัวขาวนี่นะครับ
ครับตัวขาวล่างตัวหนึ่งแล้วก็ตัวแดงบนตัวหนึ่ง
ครับ
นี่ตัวแดงบนนะครับลูกไอ เอส เอ็ม แปดศูนย์หก อันนั้นแม่แดงอันนั้นแม่เทา
ครับ
นี่นี่ครับเขาก็ไม่ขี้เหร่นะนี่ตัวนี้
นี่พอเดียวกันนะครับ
ครับครับพ่อเดียวกันคู่นี้
คู่นี้นะครับ ขาวกับแดง
ครับ อันนี้แม่แดงอันนี้แม่เทา
ครับ
เอาเอสนี่ดูดูเนี่ยโชว์แล้วครับเนี่ย
โอ้สวยนะครับเหลี่ยมตัวดี
ครับครับ ตอนนั้นมาก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่นี่ตัวนี้ชักชักจะเริ่ม
ครับ
นี่ครับตัวแดง
ตัวแดง
ส่วนในตัวผู้นี่นี่ก็ว่างครับเป็นตัวผู้เป็นลูกของเอ็กซเรย์แปดสองห้า
ตัว เอ็กซเรย์แปดสองห้า
ครับจี้เขาไว้แล้วเพิ่งจี้เขา
ที่เรียบร้อยนะครับ
เนี่ยออฟฟอร์ดจะด้อยเขาหน่อยออฟฟอร์ด
ยังเนื้อหนังยังไม่มา
หรือมันจะไม่ match ก็ไม่รู้นะไม่ได้โทษพ่องัวก็นะแบบบางตัวบางทีแม่งัวเรามันมันไม่ปรับกันมันก็
<laughs> ครับ ก็
ครับ
ตัวแดงกับเทาโบ๊ทก็จะอยู่ที่เจ็ดหมื่นตัวผู้
ครับถ้าเกิดเป็นงัวเทาตัวนี้ตัวผู้ตัวเทางัวเทาเราไม่ยังไม่มี
ครับ
นี่จะเป็นงัวแดงก็เจ็ดหมื่นครับในลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าครับตัวนี้
น้ำเชื้ออาจารย์ซื้อมาโดสเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็นน้ำเชื้อรวมแหละ
อ๋อน้ำเชื้อ
สงสัยจะประมาณห้าพันนะถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้โห
แต่ตอนแยกเพศนะผมจำได้ครั้งสุดท้ายนะมันสี่พันเจ็ดนะแยกเพศนะชุดแรกที่ว่า
ครับ
ได้ลูกไปก็ขายไปหมดแล้วครับตอนนี้
น้ำเชื้อก็
ครับ
คุณภาพนะครับ
ครับไอ้แต่ตอนนี้เขาราคากันยังไงไม่รู้นะผมก็ไม่
ครับ
ได้ติดตามข่าวเขาหรอกไอ้นี่ วาย แซด ทศพลนะ วาย แซด หกหนึ่งหกหนึ่ง
ตัวเมียนี่นะครับ
ครับครับ ทศพล แล้วก็ตามด้วย
ออกฟอร์ด
ออกฟอร์ดคารูเออนะครับตัวท้ายเนี่ยคารูคิ้วขาวครับลอง
คารู ตัวนี้ ติดจองไปแล้วนะครับ
ที่เขา แคนาดาคู่กับวีโก้นะครับเขาจะได้เห็นเจ้าของเขาหน่อยเอา
คู่กับวีโก้นะครับติด
ดูคารูสวยๆหน่อยนะ
ลูกคารูนะครับ ก็สูงใหญ่ขึ้นเยอะนะครับ
ก็เริ่มเริ่มชักจะ ก็ถ้าไม่นั่นก็ถ้าเมษาฝนไม่มาดีก็คงจะต้องเอาเข้าครับเดี๋ยวพอได้สักประมาณสี่เดือนเนี่ยแม่จะผอม ยังไม่ได้จี้เขาครับก็กะว่าสัก เมษาก็จะรวมจี้กับชุดนี้สักสามตัวนะ
นี่นะครับ
แต่เขาไม่ขี้เหร่คารูเขา
โอ้โหสวยครับ
เอางัวเทามาใส่งัวแดง
ถือว่า การเลือกวัวก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ
เขาก็ แต่ตอนเล็กๆมันก็ไม่จัดอะไรแต่เขาก็คงจะดูตามสายพันธุกรรมของเขานะครับ
ครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นแม่วัวนะครับ
พวกนั้นก็จะมีเป็นแม่งัวก็สภาพการเลี้ยงนะครับตอนนี้ก็ถ้าจะคุยกันก็เนี่ยผมก็ว่า
ครับ
สภาพนี้ก็ถือว่าอยู่ได้
ครับ
แต่ส่วนที่มันผอมๆจัดที่ลูกมันรีดนมอย่างที่เข้าไปในบ้านน่ะมันผอมหน่อยแล้วก็เอาเข้าไปครับ
ครับ
แต่คิดว่าเนี่ยหญ้าขนาดเนี้ยผมกะว่าพอแล้วสำหรับปีนี้นะมามาล็อกนี้ล็อกนี้ของเขามันสามสิบไร่มันก็เป็นนา ผมคิดว่ากินอยู่ได้ถึงสิ้นเมษานะเนี่ย
ครับ
พอสิ้นเมษาก็เราก็กลับไปทางของเราก็พอได้ขยับแล้วล่ะ พวกนี้ก็จะเป็นแม่งัวท้องมั่ง ถ้ายังไม่นั่นยังไม่ได้ผสมมั่งที่เป็นลูกติด อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่จะดูงัวท้องมันก็ต้อง ตกสามสี่เดือนถึงมันต้องเช็คอีก
ครับ
แต่ส่วนตัวผมก็ยังที่เคยพูดนะครับอย่างนี้ผมก็ไม่ได้เช็คหรอก
ปล่อยไว้ก่อน
พอผสมแล้วก็ผ่านไปเลยถ้ามันไม่ได้มีการซื้อขายเราก็ไม่ได้เช็คแต่ถ้ามีการซื้อขายต้องเช็คให้เขาครับ
ครับ
ก็จะประมาณอย่างนี้ นะครับ ก็เนี่ยภาพรวมๆครับก็ยังพออยู่ได้เนี่ยถ้ามันไม่มีลูกมารีดนมเนี่ย
ก็ถือว่ายัง สมบูรณ์ นะครับ
นี่ไอ้นี่ก็แยกลูกแล้วก็ดูดีแล้วเนี่ยลูกที่ว่า
เนี่ยนะครับ
ไอ้ไอ้ตัวที่ในบ้านเนี่ยเบอร์เนี่ยเบอร์สามสิบนะก็สภาพเขาก็ถ้าไม่มีลูกอย่างเงี้ย
ครับ
รีดนม
ครับ
อันนี้ไม่มีลูกอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีลูกเนี่ยผมว่ามันใช้ได้ครับครับ
อยู่ได้ นะครับ
อย่างนี้ถ้าลูกตัวโตหน่อยจะดูก่อนมันจะยุบมากไม่ใช่ยุบมากก็ เอากลับ เนี่ยครับ มันก็พอใช้ได้เนี่ยผมว่า เนี่ยแล้วกัดเต็มเต็มคำด้วยหญ้าแพรกมั่งอะไรมั่ง
ครับ
แต่อีที่เราทำกันตรงนู้นนะมันเป็นฝุ่นเลยนะมันไม่มีกระสังตั้งต้นอย่างนี้นะเพราะมันหน้าแล้งนี่มันย่อยลงย่อยลงใช่ไหม
อ๋อ ครับ
อันนี้ฝนมันลงครั้งหนึ่งนี่มันยังมีขยับขึ้น
ครับ
นะ
นี่นี่ครับยังมี
ครับเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยผมว่าอยู่ได้นะครับ เนี่ยอย่างงัวถ้าเราปล่อยอย่างสภาพอย่างผมผมเลี้ยงผมก็ อย่างนี้ผมถือว่าพอจะโอ้ตัวเมียอยู่นู่นตวงลืมลูกไอทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ด ลูกเบอร์สิบเจ็ดนู่น
แม่เขาตัวไหนครับ
เบอร์สิบเจ็ด
อ๋อ
แม่ก็เห็นตูดอยู่นั่นทีเคศูนย์ อันนี้แม่คารูครับ
แม่คารู
เนี่ยที่ ป่าม็อบบอกว่าเขาให้เอาไอ้ เค เอฟ สามสิบเอ็ดผสม
อ๋อ
กลัวจะนานจังเลยเพราะขนาดนี้ไม่เป็นสัตว์แล้วเนี่ย
ครับ
แล้ว พอลูกโตขึ้นมันรีดพอรีดก็นู่นละยานม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ก็ยังย้ำคำเดิมว่าผมก็จะผสมให้เอาไม่เอาก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกัน
ครับ
ครับถ้าเกิดว่าท่านยังชอบอยู่ท่านจะเอาไปก็เอาถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็ต้องผสมอยู่แล้ว
ครับ
นี่ครับลูกไอ้ก็พอใช้ได้นะ เจมบอลทีเคศูนย์ศูนย์เจ็ดนะฮะ
เคศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับนี่ ตัวนี้ที่ คนแคนาดาก็พูดถึงนะครับ
ลาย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 คอลายลายนิดๆเนี่ยที่มันไปสลับใกล้คารูมาก่อนมัน
ครับ
จะนั่นๆกันอยู่หน่อยนึงนะ
ไม่แน่เขาอาจจะเอาไปสามตัวหรือเปล่านะครับ เขาก็ยัง
ถ้า
ตัดสินใจอยู่
เรามองกันตามงัวนะระหว่างไอ้ตัวเนี้ยลูก ที เค ศูนย์ศูนย์เจ็ดกับลูกไอ้ เอส เอ็ม แปดศูนย์หกมันก็คนละอย่างอีกนะ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ดูมันจะยาวๆแต่ความย่นไอ้นุ่นย่นกว่าสีไอ้นุ่นดีกว่ามันก็จะอย่างเงี้ยงัวมันก็จะจะมีดีมีเด่นมีด้อยก็สลับกันไปอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
ครับ เป็นเรื่องปกตินะครับอยู่ที่ชอบ
หายสมบูรณ์ เป๊ะเลยมันก็ไม่ค่อยจะลงตัวให้บางทีเราชอบอยู่สองสามส่วนมันมีส่วนที่ไม่ชอบอยู่นิดๆหน่อยๆก็อันนี้เอ็กซเรย์แปดสองห้าครับเนี่ยเนี่ยอีกชุดชุดที่แยกเพศอ่ะ
ครับ
ผมคัดเอาไว้ตัวหนึ่งเลยไม่ได้ขายเลย
เอ็กซเรย์แยกเพศนะครับตัวนี้
ตั้งแต่ตอนนั้นซื้อมา สี่พันเจ็ดร้อย นะครับน้ำเชื้อก็ขายไปหมดคัดไว้ตัวเดียว
ครับ
แต่น้ำเชื้อแยกเพศที่ผมใช้มานี่ถ้าเป็นของนอกนี่ยังก็ยังไม่มีผิดพลาดนะ
ครับ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่มันก็มี วี แปด อะไรนะของ วาย แซด อะเลขอะไรนะตัวดำๆนะแล้วก็ เจ เจ ดี เอช Manso สิบเก้าทับห้า
ครับ
แล้วก็ไอ้มอนเต้
ครับ
มอนเต้ของพรชัยและตัวไหนอีกล่ะที่ของนอกผมลองลองเอาไอ้ไอ้ลายของ วาย แซด เข้ามาใช้นะครับที่เขาใช้ไอ้เครื่องแยกเพศ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เครื่องใหม่เนี่ย
ครับ
เนี่ยลองผมเพิ่งผสมไปแล้วล่ะว่ามันผลมันจะออกมายังไงอะไรยังไง
ครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ
ครับก็จะใช้ส่วนมากก็ตอนนี้ผมก็จะเน้นเรื่องแยกเพศนะครับเพราะว่าเรื่องราคางัวด้วย
ครับ
ตัวเมียมันก็แพงกว่าตัวผู้อะไรประมาณนี้ครับและอีกอย่างตัวเมียเนี่ยถ้าขายไม่ได้เราไม่มีภาระอะไรเราก็ปล่อยแปลงได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้เรามาปล่อยไม่ได้ถ้ามันโตแล้วเราก็ต้องเอาไว้ที่บ้านอย่างเดียวมันก็ประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องการเลี้ยงก็พื้นๆก็เหมือนเดิมๆนะครับมันแต่ปีนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเจ็บป่วย
ครับ
นะครับตั้งแต่หน้าฝนผ่านมาสังเกตดูปีนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเครียดคือว่าเนี่ยครับมันก็กินของมันตามสภาพแต่ถ้าเกิดเอาไปแล้วไปปรับไปใส่ขุมจุงหัดเดินมั่งอะไรมันก็ดูดีครับถ้าพูดถึงนะแต่ทีนี้ไอ้อย่างระบบการเลี้ยงของผมมันมันเป็นอยู่อย่างนี้ซะ
ครับ ครับ
นะครับเราก็ไม่ถึงขนาดว่าจะต้องเป็นสายประกวดผมก็ว่าสภาพอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ส่วนคนที่จะมาเลือกดูงัวนั้นนะก็ลองเลือกดูเอาครับว่างัวแบบไหนมันเหมาะสมกับเราแต่งัวลักษณะอย่างเนี้ยผมคิดว่ามันไปต่อยอดได้ง่าย
ครับ
นะครับเอาไปถึงเนี่ยถ้าไปเลี้ยงน้อยตัวอย่างน้อยมันมันโชว์ก่อนให้เราเห็นแล้วล่ะ
ครับ
ส่วนเรื่องความเชื่องน่ะเราเล่นมั่งอะไรมั่งใส่ขุมก็สักเดือนสองเดือนก็คงพอได้แล้วครับแล้วก็เราไม่ใช่ว่ามีงัวมากก็ดูเอาเนี่ยครับเรื่องการกินอยู่มันจะสภาพไปอย่างนี้
กินอย่างนี้แหละนะครับพี่น้อง
ครับ
เย็นไม่มีเสริมนะครับ
ครับไม่มีแล้วครับถ้าถ้ามาปล่อยแปลงก็คือมีมีแต่น้ำอ่างน้ำทิ้งไว้ให้
ไม่มีหญ้าเสริมไม่มีฟางเสริมนะครับ
เนี่ยเขาก็จะกินดีอย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีอาหารเสริมนะครับ ชุดปล่อยแปลง
ครับทีนี้ก็จะได้ไปกินก็ไปตอนนู่นแหละครับเอาเข้าบ้านหย่านมโดยปกตินะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็ถ้าเกิดมารอบเนี้ยงัวมันอาจจะแบบว่า แม่มันผอมมันช่วงฤดูแล้งเนี่ยรอบเนี้ย
ครับ
ผมก็จะเอากลับก่อน แต่ดูสภาพแล้วที่เหลือนี่คงจะยังไม่ได้เอากลับแล้วล่ะเพราะว่าถ้ากินอยู่นี่เดี๋ยวมีนาเมษาก็พ้นแล้งแล้ว
ครับ
ครับทีนี้ก็ฝนลงหญ้าเขียวปกติทีนี้ก็บึก
ครับ
เหมือนที่บ่าวม็อบมาถ่ายตอนเย็นๆโอ้โหมันก็อึกอึกอึกนี่ยังยุบเลยมัน
ครับ
แต่ผมสังเกตดูนะอย่างงัวสาวรุ่นสองตัวนั้นก็ไม่ยุบนะ
ครับ
เขาไม่ได้มีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันก็เนี่ยยุบสุดๆมันก็จะอยู่แค่เนี้ยมันไม่ได้มีลูกดูดนมไม่อะไรมันก็ ผมว่าอย่างนี้หน้าแล้งนี่งัวไม่ได้เสริมไม่ได้อะไรสภาพนี้ก็ถือว่ายังอยู่ได้ครับ
ครับ
ก็ไม่มีอะไร ครับก็ประมาณนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็ ฝากประชาสัมพันธ์นะครับคนที่คิดจะเลี้ยงงัวช่วงเนี้ย ท่านรีบมาเลี้ยงกันครับ
ช่วงถูกช่วงราคาลงนะครับ
ครับหนึ่งราคาก็ถูกสองก็มีตัวเลือกอีก
ครับ
ถูกแล้วมันมีตัวเลือก ของผมสภาพนี้ท่านอาจจะไปเลือกที่อื่นดู
ครับ
เลือกไปเรื่อยๆครับจนที่ท่านพอใจ แต่อย่างเมื่อก่อนไม่มีนะครับออกมาก็แย่งกันจองแย่งกันจองงัวจะไม่มีมาเหลือใหญ่ๆอย่างนี้ยังไม่มีเห็นไหม
ครับ ครับ
จะจองกันหมด นะครับตอนนี้มีโอกาส แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ผมดูตามสื่อตามอะไรที่ท่านขายยอมขาดทุนบ้างอะไรบ้าง ตรงนั้นก็น่าเสียดายครับเพราะว่า ตอนซื้อน่ะมันก็แย่งกันซื้อเนาะช่วงนั้นน่ะมันก็
ครับ
เหมือนจะแพงด้วย ผมก็ถึงบอกว่าถ้าเราเลี้ยงวัวเราเราเอาต้นทุนความรักก่อนเรารักหรือว่าขายไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยง
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆพอออกลูกมามันก็ ถอนถอนทุนไป นะครับจากแพงนะลูกตัวที่สองผมว่ามันก็น่าจะคืนดูแล้วนะถึงว่าถูกๆกันเนาะ
ครับ
ลูกตัวที่หนึ่ง อ้าวอย่างสมมุติเราซื้อไปแม่หนึ่งสิบห้าหมื่นแสนห้าหมื่น นะครับอย่างของผมอย่างสมมติเอาอีตัวขาวไปเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ผสม
ครับ
ออกลูกมาเป็นตัวผู้ อ่าสมมุติเราขายสักห้าหมื่นแล้วก็เหลือแม่แสนหนึ่ง
ครับ
ถ้าออกอีกตัวยังไงเราก็มีกำไร
ครับ
ถ้าเป็นตัวเมียมันก็น่าจะ ก็จะได้มีกำไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วงัวเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับผมเคย มีคนมาปรึกษานะครับมีคนบางคนก็ยังไม่ได้เลี้ยงส่วนมาก ผมสังเกตดูว่า ช่วงอายุสามสิบถึงสี่สิบเนี่ยครับยี่สิบห้าสามสิบสี่สิบช่วงเนี้ย เยอะ
ครับ
มาส่วนมากจะเป็นทั้งคู่เขาแหละทั้งผัวทั้งเมียก็จะชอบกันทั้งคู่ ก็จะเอางัวไปเลี้ยงทำงานอยู่กรุงเทพก็เอางัวไปเลี้ยงบ้านอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างตัวอย่างที่จองจองไว้ก็ที่อยู่แคนาดาเห็นไหม
ครับ
เขาก็เอางัวไปแคนาดานี่ไปลงที่ไหนไม่รู้นะผมไม่รู้
อ่า
แต่อีกเจ้าหนึ่งที่อยู่อะไรที่จองไอ้ ตองไอ้ลูก
ไปลายอะนะครับ
วิน วินเชสเตอร์แมกนัมอ่ะ อันนั้นน่ะเขาเอาไปลงสุรินทร์แต่งัวตอนนี้เขาอยู่ราชบุรีที่เขานัดว่าหลังสงกรานต์เพราะว่าเขาจะได้เอางัวไม่ต้องเอาไอ้ตัวนี้ไปราชบุรีแล้วก็กลับเขาจะเอานี่กลับไปก่อนแล้วถึงกลับมาเอาตัวนี้ก็ไม่เป็นไรก็ดูแลไว้ให้เขา
ครับ ครับ
นะครับก็ประมาณอย่างเนี้ยครับว่า ถ้าเราเลี้ยงปุ๊บ เราไปมองเลยดีดเป็นลูกคิดเลย ซื้อตัวเนี้ยแสนห้า
ครับ
ขายสองแสนเราจะได้กำไรห้าหมื่นแล้วถามว่าจะขายใครถ้าเราจะขาย
ครับ
ใช่ไหมจังหวะที่เราจะขายงัวเราต้องเข้าใจครับว่า เราไม่ใช่ผมเหมือนกันเนี่ยผมจะขายปุ๊บนี่ไม่ใช่ว่า ผมจะขายตัวนี้จะขายได้เลยนะผมก็ไม่รู้
ครับ
เราก็ทำงัวเราให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับ เราต้องงัวเราต้องสู้กับงัวคนอื่นเขาได้ด้วยนะเราถึงจะขายได้ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถ้ามันเกณฑ์เราต่ำกว่าเกณฑ์เขาเนี่ยเขาจะมางัวเรายังไงเขาก็ต้องไปเอางัวที่สวยกว่า
ใช่ครับ
ราคาเดียวกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องสู้เขาได้
ครับ
แต่ผมว่าความเล็กความใหญ่ ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนะ อย่างยกตัวอย่างที่บ้านเบิกที่เขาเอางัวผมไปเขาเลี้ยงแม่เดียวสองแม่เขาขายได้หมดนะตัวผู้ตอนแรกที่ว่าขายไม่ได้ที่บอกมาไปทำนั่นนะครับ
ครับ ขายสี่หมื่นห้าหมื่น
ก็สมราคาเขาได้เขาก็ขายได้ครับงัวเขามีแม่สองแม่
ครับ แต่ลูกไอของพี่น้องไอตัวแดงนั้นน่ะ
เออ ตัวนั้นใหญ่
เขาให้กำไรกันสองหมื่นแล้วนะครับน่ะ
ก็นั่นนะครับนั่นน่ะ
ตัวผู้นั่นน่ะ
ก็อยากเห็นอย่างนั้นนะครับดีแล้วครับน่ะ
ครับ
คนที่เขาซื้อไปเออเขาก็ดีใจ
ค่ะ ทีแรกคนคนที่มารับจ้างขนนะรถวัว
อืม อืม
เขาให้เลยห้าพัน
แต่
ตั้งแต่ยังไม่ได้ย้าย
แต่ผมจำได้นะว่า ผมยังเคยพูดว่ามันเหนือกว่าไอ้วินเชสเตอร์ ผมอีกใช่ไหมที่ผมเคยพูดน่ะ
ครับ
นั่นแหละนั่นแหละ มันเหนือกว่าไอ้ตัวนี้
ใหญ่
เออ
พอไปถึงบ้านเขาเขาบอกพ่อชอบมากใหญ่เหมือน
ลูกลูกอะไรนะ
อ่า
พ่อมันไอ้โนเบิลหรือหรืออะไร
ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้ เนี่ย สาย เอส จี เขาทางเนี้ยเพราะว่าคุณศักดิ์เขาเอามา
ครับ
น้ำเชื้อเขาก็เหมือนกับอย่างปีนี้ก็มีไอ้ลูกไอ้วินเจไอ้ลูกโปรจินี่ซับเจกไอ้ที่เอาไปไปลงไหนนะบุรีรัมย์หรือที่ไหนนะไอ้นั่นเอาไปในบัตรเอาไปนะ
ครับ
ขอนแก่นหรือไงเนี่ยที่ว่าเขาจองที่เขาอยู่นอกเหมือนกันเนาะที่เขาลูกเขาไปเลี้ยง
ครับ
ผมเคยโทรไปตามทีนึงก็บอกปรับตัวดีแล้วอะไรแล้วอย่างงู้นอย่างนี้ พ่อเขาก็ชอบเขาว่างั้นพ่อเขาทำงานอยู่เขาก็ถ่ายรูปไปพ่อเขาดูบอกเอาละดูแล้วนะต่อยอดเอานั่นก็ใช้ได้ครับงัวตัวนั้น
ครับ
เราก็ดีใจนะครับ อย่างเราผลิตงัวไปเนี่ย อย่างผมเนี่ยเวลาจองมาแล้วเนี่ย มีคนชอบนะผมก็จะให้เบอร์เลยเอาที่คุณท่านคุยเอาเลยไม่เป็นไรเราให้กำไรกัน เรากลับดีใจนะที่งัวเรามีมูลค่า
ไปต่อยอดได้นะครับ
ครับเขาต่อยอดได้
ไม่ต้องรอลูกหนึ่งลูกสองลูกสามนะครับ
ครับ ก็ไม่รู้แล้วแต่ส่วนมากนะผมว่าไม่ค่อยขายหรอก
ครับ
เพราะว่าคนซื้อเขาก็ชอบเขาไม่คนที่มาซื้องัวเราไม่ใช่ว่าเป็นคนซื้อมาขายไปใช่ไหมเขาให้กำไรยังไงชงก็ไม่ขายแล้วก็แล้วเขาก็ต้องคิดย้อนกลับแล้วว่า
ครับ
ถ้าเราขายไปปุ๊บแล้วเราไปหาซื้อใหม่จะถูกใจอย่างตัวนี้ไหมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับ
เพราะว่าเขาแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งครับ คนที่จะซื้องัวเนี่ยผมลืมไปโทรมาถามผม งัวเป็น lumpy skin
ครับ
งัวสาวครับเป็นตุ่มเป็นนั่นบอกเขาขายถูกจะซื้อดีไหม ผมก็บอกว่า ผมก็มีความรู้นะแต่ lumpy skin มันไม่น่าจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องการมีลูกมีอะไรหรอก
ครับ
ใช่ไหมมันก็อาจจะมีบ้างแต่ไอการเจ็บป่วย แต่ทีนี้เวลาให้ลูกได้มันก็ให้ได้ปกติแต่ผมก็บอกว่าก็เราจะซื้องัวเลี้ยง
ครับ
เราจะไปเห็นแก่งัวถูกแล้วงัวมีตำหนิอย่างนั้นมาเลี้ยงหรือผมก็ว่างี้
ครับ
ใช่ไหมเราก็ต้องเอางัวสวยๆไอ้ไอ้งัวอย่างนั้นให้เขาขายเป็นงัวเนื้องัวอะไรของเขาไป
ครับ
ก็เลยแนะนำเขาไปอย่างนั้นครับแล้วเขาจะซื้อหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ แต่ถ้าอย่างผมเนี่ยผมจะซื้องัวเลี้ยงผมก็ไปไม่ไปเอางัวมีตำหนิแล้วถูกมาเลี้ยงหรอก
ครับ
ใช่ไหมเราเลี้ยงนานไม่ใช่ว่าเราจะมาเลี้ยงแค่
ครับ
แต่ถ้าเกิดอย่างคนที่เขาซื้อมาขายไปเขามองว่าอย่างสมมติเขาซื้อสัก
มอง
สองสามหมื่นเขาได้กำไรห้าพัน
มองกำไร ครับ
เขาก็ขายอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรเขาก็ให้เขาคนกลุ่มนั้นเขาเขาซื้อขายกัน
เขามองแค่กำไรนะครับ
ครับไอ้อย่างเราซื้อเลี้ยงเราก็น่าจะคัด มันอาจจะแพงนะสำหรับที่เราซื้อแต่เรารัก
ครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจุดคืนทุนมันก็จะกลับมาหาเรา ก็ประมาณนั้นนะครับ งัวน้อยเนี่ยเราต้องเลือกให้ถูกใจก่อนนะครับก่อนที่เราจะตกลงซื้อก่อนที่จะตกลงมัดจำ
ครับ
พูดถึงมัดจำก็มีลูกค้าคนหนึ่ง โดนกินมัดจำไปหมื่นหนึ่ง เออบางม็อบเคยเคยได้ยินข่าวไหม พวกมิจฉาชีพมาทำกับงัวเนี่ยเออผมก็เพิ่งรู้เขาก็มีรูปให้โพสต์นะอย่างนี้
เคยครับ ครับ
เราชอบใจตัวนี้ปุ๊บเราก็มัดจำไป
ครับ
ปรากฏว่าฟรีเลยหายติดต่อไม่ได้เลยก็เหมือนมิจฉาชีพ
ใช่ครับ
มาหลอกแต่เขาทำในรูปของรูปแบบงัว
ส่วนมากก็จะเป็น หนึ่ง ไปเอารูปคนอื่นมา
อืม เออเออเขาก็มีวิธีการของเขาแหละครับเขา
ครับหรือไปถ่ายมา
เขาก็
ครับ
โพสต์ขายเลยล่ะ
ครับหรือไปเอารูปของใครมา
อะไรอย่างเงี้ยครับ
หรือไปดูแล้วก็ไปถ่ายของคนอื่นมาครับแต่
ครับครับ ครับ
จุดสังเกตมันจะง่าย ๆ ครับ คือมันจะถูกกว่าชาวบ้านเขา
หนึ่งถูก
ครับ
สองอย่างผมเนี่ยอยากจะให้มาดูเนี่ยไหมเราเราเป็นเจ้าของวัวถ้าเกิดเราที่มีมีความบริสุทธิ์ใจก็อยากให้มาดูมาเห็นนะอ่ะชอบจุงชอบตัวนี้แม่มันตัวนั้นเนี่ยระบบเลี้ยงผมเป็นอย่างนี้เรามาเราก็มาเห็นพื้นที่แต่อย่างนั้นเราไม่ได้เห็น
ครับ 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 ครับ
ครับเราก็โอนเงินพอโอนเงินไปก็สูญเงินไปหมื่นหนึ่งเจ้านั้นนะ
ครับ
บอกเล่าให้ผมฟัง
เขาจะพูดง่ายคุยง่ายแต่ก็จะรีบเร่งให้โอน
เออ
ถ้าไม่โอนก็เดี๋ยวคนอื่นเอานะ
เออประมาณอย่างนั้น
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออนั่นแหละครับประมาณอย่างนั้น
ครับ
ก็อย่าไปเห็นแก่ของถูกครับ ติงติงใจไว้สักหน่อยนึง
ครับ
รู้สึกว่าเออมีครั้งหนึ่งอยู่จังหวัดสระแก้วครับคุยกับผมเนี่ยกี่ตัวนะสามสี่ตัวประมาณนี้นะครับ สองแสนอะไรนี่เนี่ยประมาณอย่างนี้เนี่ยแล้วก็จะต้องเร่งให้มาเอาวันนั้นวันนี้ผมก็บอกว่าเอ้า
ครับ
เฮ้ยมันทำไมต้องรีบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่าอย่าไปรีบวางเงินมัดจำนะยังไงก็ไปดูงัวกันก่อนอะไรเงี้ยผมก็เลยติงไป
ครับ อย่า ถ้าเจอแบบนี้อย่า อย่าไปเสียดายนะครับบอกเขาถ้าขายได้ให้เขาขายไปเลย
ครับครับ เออเฮ้ย
นะครับ
ถ้าบางคนบางคนอันนี้แต่เนาะบางคนก็อาจจะต้องรีบจริงๆมีงัวจริงๆเราก็ไปดูกับที่ซะก่อนใช่ไหมเออดูมัน
อย่า ครับ ครับ
เป็นที่น่าไว้ใจได้เราก็ถึงจะมัดจำกันอะไรกันก็ว่ากันไปอย่างนั้น
ต้องให้เห็นนะครับ
ครับครับมาดูมาให้เห็นครับ
ต้องให้เห็นนะครับ
ครับ เออตัวนั้นก็ลืมเลยงัวสาวเออคู่กันเขาเอาไปแล้วนั่นน่ะ
ตัวตัวนั้นท้อง ผมมองหาอยู่ไม่เห็นไอตัวโบ๊ทอ่ะ
ที่ว่า เออเขาเอาไปนั่นแหละครับนั่นแหละก็ที่ว่าเขาโดนมาหมื่นนึงนี่แหละ
อ๋อ
ไปอยู่จังหวัดพิจิตรน่ะ
ครับ
ตัวตัวนั้นไปแล้วไปอยู่คู่กันนะไปไปอยู่นู่นแล้วนะ
ผมก็ว่าอยู่มองหาไม่เห็น
ครับเขามาเอาไปเมื่อรู้สึกวันตรุษจีนอะไรเนี่ยครับมาวันนั้นก็
ครับ
ตกลงวันนั้นก็จะเอางัวไปวันนั้นแล้วโอ้โหผมก็ชุลมุนเขาก็ว่าลางานไม่ได้อะไรเงี้ยก็เอาครับ
ครับ
ก็อยู่แค่พิจิตรก็จัดรถไปอะไรไปเขาเลือกเอางัวสาว
สาวท้องแรก
ตอนแรกครับผมจะให้เขาเอาอีเบอร์สามสิบนะเป็นงัวแดง
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าแต่มันมีข้อเสียนะงัวนมใหญ่นะ
ครับ
แต่ตัวเนี้ยที่แน่ๆต้องรีดผมรีดมาทุกครั้งเขาก็ ว่าพ่อเขาดูแลอาจจะไม่ค่อยไงอะยังไม่ค่อยชำนาญเนาะ
อาจจะลำบาก
เออจะลำบากถ้าลำบากเอางัวสาวไปไหมมันก็อยู่เราก็เขาก็เลือกเป็นงัวสาวไปครับ
ครับ
ก็เห็นเงียบไป
ก็ได้ ดีครับวัวสดสาวท้องแรก
ครับแม่เขาเออเข้าไปวันแรกก็ คนรักงัวนะครับว่าไปลงงัวไม่กินน้ำ
ครับ
ว่าน้ำไม่สะอาดไปซื้อน้ำถังมาเท
โอ้โห
ผมบอกไม่ต้องปล่อยมันมันอาจจะตื่นที่นะแล้วงัวเคยอยู่ฝูงไปอยู่ตัวเดียวมันก็จะล็อกแรกล็อกแรก
ครับ
พอวันหลังเนี่ยพ่อเขาโทรมาครับผมก็โทรไปเขาบอกว่าคำได้รูปได้เกาได้แล้วอะไรให้กินหญ้าได้แล้วเชื่องเนี่ยค่อยๆเล่นไปก็เลยบอกเขาก็เลยเงียบไปครับ
ครับ
ก็ว่ามีปัญหาอะไรก็โทรมา ครับก็เลยเงียบไป